สถานศึกษา ผู้ปกครองที่เคารพทุกท่านครับสวัสดีลูกๆนักเรียน โรงเรียนบ้านเทอดไทยที่รักทุกคนครับกระผมนายวิรุณทองคมพักครูโรงเรียนบ้านเทอดไทย วันนี้ ปฏิบัติหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินกิจกรรมในการประเมิน ในการรับการประเมินจากผู้ประเมินภายนอกจากสมสนะครับทางโรงเรียนบ้านเทอดไทยนะครับยินดีต้อนรับคณะกรรมการ ผู้ประเมินภายนอกทุกท่านด้วยความยินดียิ่งนะครับ ลำดับถัดไปนะครับผมจะขออนุญาตแนะนำท่านประธาน เป็นท่านคณะกรรมการผู้ประเมินภายนอกนะครับซึ่งวันนี้ท่านได้เดินทางมา เยี่ยมชมนะครับมาให้กำลังใจพวกเราโรงเรียนบ้านเทอดไทยนะครับทั้งหมดสามท่านนะครับซึ่งท่านเดินทางมาตั้งแต่เช้านะครับมาอยู่กับพวกเราตั้งแต่เช้านะครับแล้วก็ท่านจะอยู่กับพวกเราทั้งวันในวันนี้นะครับท่านแรกนะครับขออนุญาตแนะนำครับท่านชรัญชัยพงศ์ นะครับประธาน กรรมการ ท่านที่สองครับท่านวาทิตระถี กรรมการครับ และท่านที่สามครับท่านสมัยขุมทอง กรรมการและเลขานุการ นะครับ วันนี้ทั้งสามท่านเป็นผู้ประเมินภายนอกนะครับท่านจะอยู่กับพวกเรามาให้คำแนะนำให้ข้อเสนอแนะกับพวกเราทั้งวันในวันนี้นะครับและลำดับต่อไปจะขออนุญาต แนะนำแขกผู้มีเกียรตินะครับที่ได้เดินทางมาต้อนรับ นะครับคณะกรรมการประเมินนะครับท่าน ท่านแรกนะครับท่านผู้อำนวยการอานนท์เลิศวิลาสตระกูลครับ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนทุ่งเขาหลวงวิทยาคมพระราชวัชราวิทยโนอุปถัมภ์ ท่านที่สองครับท่านนิมิตการจนทิพย์ครับ ประธานคณะกรรมการสถานศึกษานะครับ ตำแหน่งท่านประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลเทิดไทย นะครับท่านที่สามท่านวิจิตรแก้วบุญเรืองนะครับผู้ผู้ใหญ่บ้าน หมู่ที่สี่นะครับ ท่านถัดไปครับท่านบรรจงศรีโยธีนะครับสารวัตรกำนันตำบลเทิดไทย นะครับ ต่อไปครับ ท่านอุดมโพแหบนะครับเป็นตัวแทนผู้ปกครอง ท่านต่อไปครับท่านสบตสงศรีแสงนะครับสบตหมู่ที่ห้าตำบลเทิดไทยครับ ท่านถัดไปครับท่านชาติชายเวียงนนท์ครับท่านผู้ผู้ใหญ่บ้านบ้านกอหงหมู่ที่สาม นะครับแล้วก็ ท่านถัดไปครับท่านสุภัทราจันทรเสนาครับปลัดอำเภอทุ่งเขาหลวง ถัดไปครับท่านวิจิตรพรนินรพันธ์นะครับ เจ้าหน้าที่ปกครอง อำเภอทุ่งเขาหลวงนะครับ ท่านต่อไปท่านผู้อำนวยการเจตวัฒน์สวัสดิพานิชครับ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองหลุม นะครับ ท่านต่อไปท่านสุริยาสุภานีครับสบตหมู่ที่สี่ ท่านถัดไปครับท่านผู้อำนวยการรังสรรค์ชัยรสครับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบัวหลวงสหราชบำรุงท่านถัดไปครับท่านผู้ใหญ่สุพัฒน์รัตนภักดี นะครับผู้ใหญ่บ้านบ้านตลาดใหญ่หมู่ที่สอง และ ท่านสุดท้ายครับ ท่านผู้อำนวยการธนบดีเมาะลาศรีผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเทิดไทย และท่านอีกท่านหนึ่งนะครับก็คือคณะกรรมการของเราครับคุณพ่อคำฉันไข่สอนศักดิ์ครับเป็นผู้ดูแล โรงเรียนนะครับอีกท่านหนึ่งนะครับเป็นคณะกรรมการของเรา นะครับครับและในลำดับนี้นะครับจะเป็นการกล่าวต้อนรับ คณะกรรมการผู้ประเมินภายนอกจากนักเรียนโรงเรียนบ้านเทิดไทย เชิญนักเรียนตัวแทนทั้งสองคนครับ
Good morning and very welcome the Evaluation Committee to our school. My name is Paul Peter As. I am a grade four student from Ban Therdthai School. On behalf of Ban Therdthai School, we are truly honored by your presence here today to observe and assess our school operation. We have prepared all necessary information and performance results for your consideration, hoping they will provide valuable insights and suggestions for the continuous development of our school. We sincerely hope you have a comfortable and fruitful evaluation experience. Thank you once again for this opportunity to demonstrate our collective commitment to advancing the quality of education. Please feel free to proceed at your convenience. Thank you very much.
กราบเรียนท่านคณะ กรรมการประเมินภายนอก คณะกรรมการบริหารโรงเรียนบ้านเทอดไทย ท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตหนึ่ง ท่านนายอำเภอทุ่งเขาหลวง คณะกรรมการผู้บริหารสถานศึกษา และคณะผู้ปกครองและแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน สวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องๆ โรงเรียนบ้านเทอดไทยที่รักทุกคนค่ะ ดิฉันเด็กหญิงกัญญณัฐ สวัยดี นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ โรงเรียนบ้านเทอดไทย ในนามของโรงเรียนบ้านเทอดไทย วันนี้พวกเรารู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ท่านได้เข้ามาประเมินโรงเรียนเราและขอต้อนรับท่านคณะกรรมการประเมินภายนอกทุกท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับเป็นการกล่าวต้อนรับนะครับจากลูกๆนักเรียนนะครับตัวแทนโรงเรียนบ้านเทอดไทยนะครับครับซึ่งในวันนี้นะครับ ตามธรรมเนียมของคนอีสานแล้วนะครับถ้ามีแขกบ้านแขกเรือนมาเยี่ยมเยือนนะครับวันนี้ก็จะมีการรำบายศรีสู่ขวัญนะครับซึ่งการบายศรีสู่ขวัญถือว่าเป็นการแสดง
มา เธอจ้า มาเยอะขวัญเอ่ย มาเยอะขวัญเอ่ย หมู่ชาวเมืองมา เบื้องขวานั่งใส่รายเบื้องซ้ายนั่งเป็นแถว ยอพาขวัญไม่จันเพลิดแพรว ขวัญ มาแล้วมาสู่เคียงกลม เก็บแก้วหอมลอยลม พัดเอื้องชวนชมเก็บเอาไว้บูชา ยามฝนพรำเจ้าอย่าแข็ง แดดร้อนแรงเจ้าอย่าฟ้า อยู่ที่ไหนจงมา รักได้ ชยามาคลองผ้าแพรพระเจ้า อย่า เพลินเพลินมาเยอะขวัญเอ่ย มาเยอะขวัญเอ่ย อยู่ แดนดินใด หรือฟ้าฟ้าไกลขอให้มาเฮือนเฮา เธอยังคิดอะไรสู้เก่า ขออย่าเว้า วันเจ้า จะตรง หมอกคำขาวพรางพรม ควันยา เพลินชมป่าเขาลำเนาไพร เชิญไหลทาพระทินกลิ่นหอม ดมพยอมให้ชื่นใจ เหล่า ข้าน้อยแต่งไว้ ร้อยพวง มา ไหรจะคล้องให้สวยรวย
ขอเสียงปรบมือให้กับชุดการแสดงลำบายศรีสู่ขวัญ นะครับฝึกซ้อมโดยคุณครูจุฑามาศแนวขี้เหล็ก นะครับ ครับและในลำดับต่อไปนะครับจะมีอีกหนึ่งชุดการแสดงนะครับเพื่อเป็นการต้อนรับทางท่านคณะกรรมการผู้ประเมินภายนอกนะครับนั่นก็คือการแสดง ร้องเพลงประสานเสียง
โอ้หมกอม ป๊าดโธ่
ได้ยินเสียงแว่วดังแผ่วมาแต่ไกลไกล ไกลไกล ชุ่มชื่นฤทัย ว่าได้สบาย ฟังเสียงบรรเลง จากเพลงประสาน จากทิพย์วิมาน จากทางสองใจ ไก่ยามแสงทองส่อง ฉันคอยมองจ้อง ฟ้าเดือนดังไหล ลมโบกโบยมา หนาวใจ รอช้าเพียงใด ตะวันจะมา เธอเธอหรือไทยฟังไปประสานเสียงกันประสานเสียงกันดอกมาลิวันตัวติดละมุนมนต์ โอ้ในยามนี้
เป็นการแสดง ต้อนรับนะครับคณะกรรมการผู้ประเมินภายนอกทั้งสามท่าน นะครับฝึกซ้อมโดยคุณครูจุฑามาศแนวคิดเหล็กและก็คณะครูเรียนบ้านเทอดไทย ครับและในลำดับนี้นะครับ บ้านเทอดไทยได้กล่าวต้อนรับ คณะกรรมการผู้ประเมินภายนอกทั้งสามท่านโอกาสนี้เรียนเชิญครับ
ครับ เรียน ท่านประธาน และท่านคณะกรรมการ ประเมินคุณภาพ ภายนอก จากสมททุกท่านครับ กับผม นายนิมิต กาญจนทิศ ประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลเทิดไทย นะครับในนามประธานคณะกรรมการสถานศึกษา ชั้นพื้นฐาน โรงเรียนบ้านเทิดไทย รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสต้อนรับคณะกรรมการประเมินคุณภาพภายนอก สมส ในครั้งนี้ในนามคณะกรรมการสถานศึกษา ชั้นพื้นฐาน คณะครูนักเรียน ผู้ปกครองโรงเรียน ทุกคนขอต้อนรับ ทุกท่านเข้าสู่โรงเรียนบ้านเทอดไทย ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนบ้านเทอดไทยเป็นโรงเรียนที่เปิดทำการเรียนการสอน ตั้งแต่ระดับ ชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ปัจจุบัน มีคณะ ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบแปด คน มีนักเรียนจำนวน สองร้อยสี่สิบเอ็ด คน ซึ่งจาก ผลการจัดการศึกษาที่ผ่านมา ทำให้โรงเรียน เป็นที่ยอมรับของผู้ปกครอง อย่างต่อเนื่องและในวันนี้ ก็จะได้รับคำชี้แจงชี้แนะและข้อเสนอต่างๆจากคณะกรรมการประเมินภายนอกซึ่งพวกเราทุกคน ขอน้อมรับและจะนำไปปรับปรุงพัฒนาให้โรงเรียนบ้านเทอดไทยของเรา ได้พัฒนา ผู้ เรียนอย่างเต็ม ตามศักยภาพต่อไป ขอขอบคุณครับ
ครับขอบพระคุณท่าน ประธานวินิต กาญจนทิพย์นะครับประธานองค์การบริหารส่วนตำบลเทิดไทย นะครับ ในนามประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับที่ให้เกียรติกล่าวต้อนรับคณะกรรมการผู้ประเมินภายนอกจากสมสนะครับครับและในลำดับถัดไปนะครับขออนุญาตเรียนเชิญ ท่านสุภัทรา จันทรเสนาปลัดอำเภอทุ่งเขาหลวง ในนามอำเภอทุ่งเขาหลวงนะครับได้ กล่าวต้อนรับคณะกรรมการผู้ประเมินภายนอก โอกาสนี้ขออนุญาตเรียนเชิญครับ
ค่ะ เรียนประธานคณะกรรมการ และคณะกรรมการประเมินคุณภาพภายนอกสมส ทุกท่านค่ะดิฉันนางสุภัทราจันทเสนาปลัดอำเภอทุ่งเขาหลวง ได้รับมอบหมายจากท่านปรีชาพงษ์ทองมีนายอำเภอทุ่งเขาหลวง ให้มากล่าวต้อนรับคณะกรรมการประเมินคุณภาพภายนอกสมส ที่มาประเมินโรงเรียนบ้านเทิดไทยในครั้งนี้ ในนามของตัวแทน ท่านนายอำเภอทุ่งเขาหลวง ดิฉัน รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสมาต้อนรับคณะกรรมการประเมินคุณภาพภายนอก สมสในวันนี้ อำเภอทุ่งเขาหลวงมีทั้งหมด ห้า ตำบล ห้าสิบเอ็ด หมู่บ้าน ซึ่งอำเภอทุ่งเขาหลวงของเรา มีสถานที่และบุคคลสำคัญในพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นวัดท่าสะแบง ซึ่งมีท่านพระราช พระราชวัชราวิทยาคม ซึ่งเป็นพระเกจิ ที่สาธุชนทั่วประเทศเลื่อมใสศรัทธา นอกจากนั้นยังมี วัดบ้านดอนเกลือ ซึ่งมีพระครูสิริธรรมมโกวิท ซึ่งเป็นเจ้าคณะอำเภอทุ่งเขาหลวง เป็นเจ้าอาวาส ซึ่งมีความโดดเด่นในเรื่อง เมตตามหานิยม และปัดเป่าทุกโศกพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ ในตำบลเทิดไทยของเรา มีวัดป่าโนนสวรรค์ ซึ่งมีอดีตเจ้าวาด คือหลวงปู่คำปั่น ซึ่งท่านได้มรณภาพไปแล้ว เป็นสถานที่ที่โรงเรียนต่างๆ และสาธุชน ทั่วไป ได้เข้ามากราบสักการะ วันนี้ที่ท่านคณะกรรมการได้มาประเมิน ที่โรงเรียนบ้านเทิดไทย ในนามของพี่น้องประชาชนชาวอำเภอทุ่งเขาหลวง ขอ กล่าวต้อนรับท่านด้วยความยินดียิ่งอีกครั้งหนึ่ง และหวังว่าโอกาสต่อไป เราคงจะมีโอกาสต้อนรับคณะกรรมการอีกครั้งขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณท่านสุภัทราจันทรเสนานะครับปลัดอำเภอทุ่งเขาหลวงในนามตัวแทนของ ท่านนายอำเภอปรีชาพงษ์ทองมีนายอำเภอ ทุ่งเขาหลวงที่ให้เกียรตินะครับได้กล่าว ต้อนรับ